بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับ ท่านพี่น้อง ผู้ฟังรายการ ทุกท่าน ก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดปราน แล้วก็เอื้ออำนวย ให้กับทุกคนที่มีจิตใจมุ่งมั่น ที่จะรับ ทางสว่างทางนำ ที่ถูกต้องตรงต่อ หลักการศาสนาอิสลาม และ เพื่อที่จะได้เกิดการปรับปรุงแก้ไข ในเรื่องของ หลักความเชื่อหรือหลักศรัทธาที่เป็น ชิ้นงานอันหนักแน่นของ หัวใจ และ ตามต่อมาก็คือในเรื่องของความประพฤติ เพราะคนเรานั้น จะต้องมี ทั้งจิตใจ และมีทั้ง ความประพฤตินะครับ เพราะว่า ตามหลักการของอิสลามแล้ว ความประพฤติของแต่ละคนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับ จิตใจ ที่ มีเจตนารมณ์นะครับ ซึ่งถ้าเจตนารมณ์ไม่ถูกต้อง หรือ ไม่ หนักแน่นเท่าที่ควร ในเรื่องของหลัก ศาสนาที่นับถือ การกระทำไม่ว่าจะนาน หรือทุ่มเท มากเพียงใดก็ไม่ส่งผลเหมือนกับหะดีษหลักๆที่เราเคยคุ้นหูกันอยู่นั่นก็คืออินนามัลอามาลุบินนียาต กิจการต่างๆนั้นขึ้นอยู่กับ เจตนารมณ์ การ มีเจตนารมณ์ของหัวใจที่มุ่งมั่นหนักแน่น ในหนทางอันถูกต้อง อย่างเดียวก็ยังไม่เป็นที่ พอเพียงนะครับก็ต้องตามมาด้วยความประพฤติที่ ตรงกันกับหัวใจที่ศรัทธามั่นนั้น และความประพฤติก็ไม่เบี่ยงเบนออกไปจาก เส้นทางของกฎเกณฑ์แห่งศาสนานั้นก็จะเป็นผล 100% นะ พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสูงส่งนั้นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกคนที่อยู่ภายใต้ร่มเงาของอิสลามแล้วนั้น ก็ มีพระบัญชาจากพระองค์นะครับให้ ทำจิตใจ บริสุทธิ์ศรัทธาก็คืออีหม่าน ตามหลักของอิสลามแล้วก็ มีความประพฤติ ที่ตรง ต่อหลักห้ามที่จะเบี่ยงเบนหรือหยุด ที่จะกระทำในสิ่งที่ใช้ หรือไปละเมิดสิ่งห้ามนะครับ ใน อายะห์อัลกุรอานจากซูเราะห์ที่17ซูเราะตุลอิสรอ มีอยู่ในคำตรัสของพระองค์ที่บอกว่า วะกอฎอร็อบบุกะอัลลาตะบุดูอิลลาอียา วรรคที่หนึ่งของอายะห์นี้ ได้ตรัสเอาไว้ชัดแจ้งนะครับว่า วะกอฎอ ร็อบบุกะ แปลว่าและ พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงสูงส่งของเจ้านั้น ได้ทรงสั่งใช้ กอฎอแปลว่าอามารออามารอแปลว่าทรงสั่งใช้หรือบัญชาใช้ อัลลาตะบูดู ในการที่ ไม่ให้ พวกเจ้าทั้งหลาย ทำการเคารพสักการะ อิลลาอียาหุ ยกเว้น จะทำการเคารพสักการะเฉพาะพระองค์เท่านั้น ในอายะห์นี้ ตอนต้นนี้ อัลลอฮ์ได้ทรงตรัส กับศาสนทูตของพระองค์ คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเป็นคำตรัส ตรงๆโดย บอก ให้รู้ว่า พระองค์นั้น ทรงสั่งใช้ ให้มนุษย์ทุกคนที่ อยู่ ใน การ ต้องรับคำเรียกร้อง ของศาสนทูตนั่นก็คือเป็นอุมมัตของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอุมมัตในที่นี้ก็คือประชากร นะครับเพราะในคำปฏิญาณหลังจากยอมรับอิสลามแล้ว ท่อนที่สองหลังจากลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก็มีมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ภายใต้คำปฏิญาณนั้น ก็คือจะต้องทำตาม อัลลอฮ์ก็ได้ส่งกำชับ ว่าบอกให้ พวกเขาเหล่านั้นทราบได้เลยว่า พวกเขา จะต้องทำการเคารพสักการะพระองค์เพียงผู้เดียว ดังนั้นเมื่อเป็นมุสลิมแล้ว บอกว่า ก็เป็นอิสระ จะทำอะไรก็ได้ ใช่ครับทำอะไรก็ได้ในเมื่อว่าถ้า สิ่งนั้นที่ทำไป มันไม่ขัดต่อหลักบัญญัติมันไม่ขัดต่อแนวทางของอิสลาม แต่ถ้ามันขัด มันไม่ตรงก็จะต้องยุตินะครับ เพราะพระองค์ทรงกำชับโดยเฉพาะในเรื่องเคารพสักการะนะครับ สำหรับมุสลิมอัลลาตะบูดูอิลลาอียา ไม่ให้เคารพ สักการะอื่นจากพระองค์ ดังนั้น เป้าหมายของชีวิต มุสลิมทุกคนนะครับ ที่รับอิสลามเป็นศาสนาก็จะต้องมีกิจวัตรประจำในเรื่องของ ภาค ศาสนกิจนั่นก็คือการเคารพอิบาดะห์ ทำการภักดีต่อพระองค์เพียงผู้เดียวนะครับ ก็ดูตามหลักของอิสลามคำสอนของอิสลามที่ท่านรอซูลุลลอฮ์หรือศาสนทูตของพระองค์นั้นได้นำมาสั่งสอนบอกกล่าวให้ไว้ก็ถือปฏิบัติ ตามนั้นนะครับ ในเรื่องของ การสั่งใช้ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้ ก็ เป็น คำสั่งใช้ที่มันมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์ก็คือ จะปกป้องคุ้มครองทุกคนที่ทำ ตรงกับคำสั่งใช้นั้น ให้ พ้น รอดปลอดภัยนะครับ จากความ หลงผิดหรือหลงทางในเรื่องของศาสนานี่ประการหนึ่งในเรื่องของการดำรงชีพ แห่งโลกใบนี้ และคุ้มครองรอดพ้น จากการลงโทษของพระองค์หลังจากจบชีวิตลงไปแล้วนั้น อันนี้ก็ต้องอยู่ในความเชื่อมั่นของมุสลิมทั้งชายและหญิง อย่างนั้นนะครับ เมื่อทำใจแล้วก็ทำตัว บนความประพฤติ ที่บริสุทธิ์ผุดผ่องตรงต่อพระองค์ก็ จะได้รับ สถานะคุ้มครองดังที่ระบุไปแล้วทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้าโลกนี้ก็คือรอดพ้นจากความลุ่มหลงในทางที่มืดในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะยึดหลักคำสอนจากพระผู้เป็นเจ้าผ่านท่านรอซูลุลลอฮ์หรือศาสนทูตมาอย่างมั่นคงก็พาให้รอดจาก สิ่งที่จะมาทำให้มัวหมองหรือเปื้อน ได้และพิเศษมากกว่านั้นก็คือเมื่อไปถึง อีกช่วงหนึ่งของ ชีวิตหลังจาก จบโลกนี้ไปแล้วคือหลังจากตายแล้วก็จะรอดปลอดภัยจากการถูกลงโทษ ในโลกหรือสภาวะนั้นนะครับ นี่ก็เป็นช่วงแรกของอายะห์อัลกุรอานที่อยู่ในซูเราะห์อัลอิสรอที่บอกว่ากอฎอ ร็อบบุกะอัลลาตะบูดูอิลลาอียาก็มาเน้น ในเรื่องกิจวัตรประจำของมนุษย์ที่เป็นคนมุสลิมรับอิสลามให้มีความเคร่งครัด ในการเคารพ นับถืออิบาดะห์ ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรมนุษย์ และในอายะห์ก็ยัง ไม่สิ้นสุดนะครับก็ยังมีต่ออีกว่าวะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานา ซึ่ง พระองค์ก็ได้ทรงเน้นนะครับในเรื่องความสำคัญอีกประการหนึ่งที่จะเป็นกิจวัตรของมนุษย์ทุกคน โดยเฉพาะที่เป็นมุสลิมนั้น ได้ทรงบอกแจ้งให้รู้ว่า ทุกคนจะต้องจงรักภักดีทำสิ่งที่ดีๆต่อบิดาและมารดาทั้งสอง ซึ่ง อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ให้เคารพหรือกราบไหว้ บิดามารดานะครับ สั่งใช้ ให้ทำดีรอง ต่อจากการที่จะต้องทำการเคารพภักดีพระองค์เป็นลำดับแรก และตามต่อมาก็จะต้อง การมีการปฏิบัติคุณธรรมความดีต่อบิดาและมารดา ทั้งสองนะครับถ้าอยู่ทันจน กระทั่งเมื่อถึงยาม ชราภาพ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เป็น สิ่งใช้ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ใช้ทุกคนนะครับให้ตอบสนอง บิดาและก็มารดาในเรื่องที่เป็น คุณธรรมและก็ความดีอัลอิห์ซาน ในเรื่องของการกระทำสิ่งที่ดีนั้นแน่นอนนะครับก็ต้องมีหลัก บัญญัติมากำกับว่าอันไหนเป็นสิ่งที่ดีอันไหนเป็นสิ่งที่ชั่ว สิ่งที่ดีก็จะต้องรีบ จัดแจง จัดการ และสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ต้อง รีบ จัด ออกให้มันห่างไกลพ้น ไม่ให้มันมาเปื้อนมัวหมองความประพฤติของแต่ละคน ดังนั้นที่ว่าดีตรงนี้ก็คือดีตามทัศนะมุมมองของศาสนา ไม่ว่าจะเหนื่อยยากไม่ว่าจะลำบาก ทางศาสนาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นอิห์ซาน ก็จะต้องพยายาม ผ่าฟันอันตรายพยายามมุมานะไม่ว่าจะลำบากยากเข็ญสักเพียงใดก็ทำสิ่งที่ดีนั้นให้ได้ซึ่งตรงข้ามกัน เมื่อทำสิ่งที่ดีแล้ว สิ่งที่ไม่ดี ก็จะต้องไม่ให้มันมีเกิดขึ้น ไม่ว่าจะทางด้านของพระผู้เป็นเจ้าหรือด้านของบิดาแล้วก็มารดา อย่าให้มีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาแพร่พานมันจะทำให้ แต่ละคนที่มีสิ่งไม่ดีนั้นเป็นจุดมัวหมองแล้วก็จะได้รับ การชำระโทษอีกต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้น สองประเด็นจากตอนต้นของอายะห์ อัลอิสรอหรือซูเราะห์อิสรอนี้ ก็เน้นถึงเรื่อง ความสำคัญของพระผู้เป็นเจ้า แล้วก็เน้นความสำคัญของพ่อและก็แม่หรือบิดามารดา ในเฉพาะ แนวทางที่ดีงามนะครับ ดังนั้น ให้ความยิ่งใหญ่ต่อพระผู้เป็นเจ้า ตามต่อมาก็ตามคำสั่งของพระองค์ให้ความสำคัญต่อพ่อและก็แม่เพราะว่าทั้งสองนั้นเป็นต้นเหตุของการมีทุกตัวคนที่เป็นมนุษย์นะครับก็ต้องมีบิดาและก็มารดาซึ่งก็เป็นผู้ เป็นต้นเหตุให้กำเนิด ทั้ง หญิงและก็ชายขึ้นมานะครับ ดังนั้นก็มีโอกาสที่จะตอบสนองได้ด้วยกับการทำสิ่งที่ดีงามนะครับ แล้วเรื่องการทำสิ่งที่ดีงาม ต่อจากการปฏิบัติสิ่งที่ดีต่อพระผู้เป็นเจ้าแล้ว กับบิดามารดานั้นมีมากมายหลายประการนะครับก็คงจะมากล่าวกันในช่วง ต่อไปนะครับส่วนในช่วงนี้ก็คงจะต้องจบไปด้วยเอาเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอดุอาให้ทุกคนเป็น คนที่จงรักภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้าแล้วก็ทำดีต่อบิดามารดานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วะศ็อลลัลลอฮุ อะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมะอีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม